สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้แม่น้องวุ้นมีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งนำกันเลยจ้า มีแนวมาอ้างคือเก่าล่ะจ้า มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ นี่ แผ่น จ้า เดี๋ยวแม่น้องวุ้นก็สิแกะกันเลยเนาะค่ะเนาะ แกะกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาจากเพชรบุรี มาจากหัวหินประจวบพุ้นเด้อค่ะนี่ ส่งมาให้แม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิแกะเลยเนาะค่ะเนาะ แกะกันเลยจ้า เดี๋ยวแม่แกะได้จะเกินอยู่เลยก่อน สีเงา หยุดไปสักก่อนจ้า แม่น้องวุ้นก็แกะกล่องเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ในกล่องมีหยังมาเบิ่งกันเลยจ้า หลายอย่างมากเลยค่ะ นี่ อ้างเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิเอาออกให้เบิ่งทีละอย่างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันหลายซะเหลือเกิน เพราะว่าหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งทีละอย่างเนาะค่ะเนาะ อันแรกค่ะ อันแรกก็สิเป็นปลาหวานนะคะพี่น้องจ๋า ปลาหวานเห็นบ่เนาะ ใกล้บ่จ้า ปลาหวานมีเม็ดบักงา หอมหอมจ้ะปลาหวาน นี่ค่ะ ปลาหวานเนาะค่ะเนาะ อันที่สอง โอ้ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกกระต่อยแกะตาด้วยจ้านี่ อันนี้แกะตานะคะ นี่ เห็นบ่เนาะจ้า เห็นบ่เนาะ ปลาหมึกกระ อันนี้แกะตาเด้อค่ะเด้อนี่ รีวิวนะคะเนาะ อันนี้เป็นหมึกค่ะ หมึกตัวใหญ่นะคะเนาะ ตัวเป๋ๆใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ อ้างค่ะ อ้าง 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 นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นรุ่นน้อยลงจากตัวนี้นะจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยสวยค่ะพี่น้องจ้า ให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้สิเป็นเบอร์รองลงจากตัวนี้เนาะค่ะเนาะ รีวิวให้เลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นฝากมาให้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นิดนึง แล้วตัวนี้ก็จะรองลงมาอีก เล็กอีกนิดนึงนะจ๊ะ เล็กลงมาอีกเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะมีกุนเชียงค่ะ กุนเชียงเด้อค่ะเด้อ กุนเชียงสองห่อค่ะ แดงดีดีค่ะ กุนเชียงเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ กุนเชียงเนาะค่ะเนาะ นี่ กุนเชียงสองห่อค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะมีปลาแห้งค่ะ แบบจืดเด้อนี่ค่ะ ปลาแห้งนี่แบบจืดเด้อค่ะเด้อ ปลาแห้ง ปลาแห้งรสจืดเด้อค่ะนี่ ปิ้งกินกับตำบักหุ่งกะแซ่บ ปิ้งดีๆ ตำมุนๆ ป่นกะแซ่บจ้าพี่น้อง ปลาแห้งอันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึก อันเดียวกันกับอันนี้แหละจ้ะ แกะตา หมึกแกะตาเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ค่ะ เห็นบ่เนาะจ้ะ สวยสวยจ้ะ ปลาหมึกเบิ่งแน่ แห้งดีเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นรา บ่เป็นหยังเด้อค่ะนี่เด้อ บ่ขึ้นรา บ่ขึ้นหยังเนาะค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็น อ๋อ อันนี้แถมเด้อ ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้แถมมาให้เป็นหมึกกะตอยเด้อค่ะนี่ แถมค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยเด้อค่ะนี่ ขอบคุณมากๆ อันนี้ก็ฝากติชมด้วยจ้า เฮียเฟิร์สทะเลซิ่งว่าซั่น อันนี้เพิ่นเอามาให้ซิมเด้อค่ะเด้อนี่ เอามาให้ซิม เป็นปลาหมึกอันใดบุนี่เนาะ นี่แม่น้องวุ้นก็บ่เคยกิน เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะ นี่ นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะ มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ มีทั้งหมดก็มีปลาแห้ง ปลาอีฮื้อ หรือว่าปลาหมึกแห้งเนาะค่ะ ปลาหวาน ปลาหมึกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีกุนเชียงค่ะ เห็นบ่เนาะจ้ะ นี่ตูดออกมาให้เบิ่งครบเลยเนาะค่ะเนาะ ครบ จ้า เดี๋ยวแม่น้องวุ้นมาให้เบิ่งไกลๆ เลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นปลาหมึก ตัวนี้สิเป็นเบอร์ใหญ่กว่าตัวนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ มันสิมีขนาดเบอร์บ่เท่ากันเด้จ้ะ นี่ ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เด้อค่ะเด้อ นี่เป็นไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นไซส์น้อยจ้ะ ลงมาจักหน่อย ตัวนี้จะเป็นปลาหมึกแห้งแกะตาเรียบร้อยเด้อค่ะ นี่ ตัวนี้จะแกะตาเรียบร้อยนี่ค่ะ สองห่อ ตัวนี้จะเป็นปลาหวานค่ะ ปลาหวานจ้ะ อันนี้ปลาหวานเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นกุนเชียงเนาะค่ะเนาะ กุนเชียงเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้จะเป็นปลาแห้งจ้ะพี่น้องจ้า ปลาแห้งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สิเป็นของแถมดอกจ้า นี่เพิ่นฝากมาให้กินเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นกะตอยค่ะ อันนี้สิบ่แกะตา แล้วก็เป็นปลาหมึกอีหยังหมู่จ้า นี่แม่น้องวุ้นก็บ่เคยกินเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ครบทั้งแกะออกมาแล้วก็สิมีแบบนี้ล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิถ่ายรูปให้เบิ่งทีละอย่างเนาะค่ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นมาแกะของฝากให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหาร เป็นอาหารทะเลเป็นอาหารแห้งเนาะค่ะน้องบ่ว่าสิเป็นกุนเชียงปลาหมึกแล้วก็ปลาแห้งปลาหวานปลาหมึกกระต้อยเนาะค่ะเนาะก็คือมาแกะให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งเด้อค่ะเด้อส่วนผู้ใดสนใจติดต่ออยากสั่งไปซิมไปกินเบิ่งกะสั่งได้เด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นสิขึ้นเบอร์โทรให้เนาะค่ะเนาะก็คือ 091 7เอ้ย678 6374เด้อค่ะเด้อเบอร์โทรเพิ่นก็คือ 091 678 6374เนาะค่ะเนาะเป็นเฮียเฟิร์สทะเลซิ่งเนาะค่ะเนาะเฮียเฟิร์สทะเลซิ่งก็คือเพิ่นสิขายเกี่ยวกับอาหารทะเลเมื่อทุกอย่างเลยเด้อจ้าเด้อแม่น้องวุ้นก็สั่งเพิ่นสิเอากลับบ้านแล้วก็เพิ่นก็เอามาให้กินเอามาให้รีวิวนำเนาะค่ะเนาะสำหรับอาหารทะเลมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็บ่มีหยังหลายจ้ามื้อนี้ก็คือมารีวิวไว้ของฝากให้เบิ่งนำแล้วก็มาบอกไอ้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อไว้ใต้คลิปหรือว่าไว้ในรูปนี้เลยนะคะไว้ในคลิปนี้เลยเด้อค่ะสำหรับเบอร์โทรผู้ใดอยากสนใจที่สิสั่งเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า